เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นี่ อุ้ย เยอะเลยอ่ะทุกคน ฝ่าอยู่ซื้อนี่เลยอ่ะอุ้ย เยอะมากดูดิ อุ้ย เนี่ย เอาไปอันต้มกินกับตำบักหุ่งแซ่บทุกคนนี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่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 เห็นไหม นี่ เนี่ยหอยขมทะเลเด้อ นี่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  นี่ นี่เลยนี่เลยนี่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  นี่ นี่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 มองเดียวเลยนี่ เนี่ย เยอะเลย เดี๋ยวไปเบิ่งซื้อพุ่นน่ะ เนี่ยอยู่ในหลุมแบบนี้เลยนี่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  นี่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  เนี่ย เร็ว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  อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเลยทุกคนเนี่ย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  นี่นี่ หอยขมทะเลหอยขมทะเล แซ่บแซ่บ อุ้ย หลายอ่ะ ว่าได้ย่างไปไกลเลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่อยู่ทางนี้ก็มีอยู่ทางนี้ก็มี อุ้ยตื่นเต้นนะ หน่วยน้อยเขาว่าเอาเขาเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ เนี่ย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  เนี่ย นี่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  อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ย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  เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเนาะ นี่ สสิหาพ่อเด้ มายามใดน้ำมันก็บ่ลดจักเทื่อแหมทุกคน มาหลายเทื่อแล้วแต่ปีนี้มาเทื่อที่สามแล้ว เนี่ย อู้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 น้ำมาแล้ว คลื่นก็ซัดขนาดเลย นี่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  นี่ มันจะอยู่ในหลุมแบบนี้นะ น้ำมันลดมันจังเห็นเนาะนี่ เนี่ยน้ำทะเล ใสมากเลย ก็คุณเนี่ยทุกคนมันก็เลยแนมเห็นง่ายๆเนาะ เก็บกล่องไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตย่างต่อ เดี๋ยวมาอัปเดตผลงานนำกันเนาะจ้าเนาะ เขาต้องลอยเก็บดิทุกคนบ่แม่นว่า อันเก็บไปแบบ นั่นเนาะมันบ่ถือกฎหมายปานใด <laughs> บ่แนะนำเนาะจ้าเนาะ ย่างต่อก่อนจ้านี่หน่วยหนึ่ง ลูกใหญ่เลย ไปแล้วจ้า เดี๋ยวออกมาอัปเดตนำกัน